สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากร้านลุงหงา เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟาง แมสซี่ หนึ่งสองแปด หรือว่า MF หนึ่งสองแปด นะครับ ตัดย่นขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องอัดฟางคันนี้เป็น MF หนึ่งสองแปด นะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ ท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟาง ที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะ บ้านตะเคราะห์เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ MF หนึ่งสองแปด คันนี้นะครับ ได้ตัดย่นขนาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ทางเรามีบริการส่งนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการขาย นี่คือการทดสอบระบบนะครับ การอัดฟางนะครับ เพื่อทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดปัญหาระหว่างอัดหรือเปล่านะครับ ลูกค้าเอาไปจะได้สบายใจนะครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้านลุงหงา เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หรือติดตามในทาง Facebook นะครับ Facebook เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเรานะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ